ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับ 4 ที่เลย จองวันที่ 27 นะครับผมแต่ว่าวันที่ 27 เต็มก็เลย เลื่อนไปเป็นวันที่ 28 นะครับ วันที่ 28 เดินทางนะครับผม ไปเราได้ตั๋วแล้วดีใจไหม เดี๋ยวเข้าไปซื้อของให้ น้องหมาก่อนนะครับผม ไปซื้อ ไก่ให้เด็กๆก่อน
ขนม ที่ ตามหาร้านขนมที่มี คุกกัน
อ๋อผลไม้นั่งลง
ป้อน
อ๋อผลไม้ ค่อยๆให้นะลูก เอาไม้ออกด้วยให้น้องกินทั้งไม้เดี๋ยวไม้แทงปากน้องนะ นี่ อันนี้เจ้าใหม่ปะนี่
อันนี้ก็ให้บอดนะเพราะ
อันนี้ตัวเล็ก ผลไม้นะนี่ ไหนขนมมีขนมไหมเดี๋ยวขนมให้น้องหน่อย แล้วก็แบ่งเท่าๆกันผลไม้ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยต้มนี่เห็นไหม
เพราะ ให้บอดจะลองให้บอดกินดูก่อน
นี่เดี๋ยวตอนเย็นค่อยต้มโครงไก่ให้กินซื้อมาแล้ว
เพราะ
อร่อยเลยครับ
จะให้บอด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่เดินทางมาจากนราธิวาสนะครับผม เดินทางลาพัก ก็มาถึงสุรินทร์ปลอดภัยนะครับผม มาถึงที่บ้านทุกคนก็ดีใจเลยโดยเฉพาะในเกฟ วันนี้ก็จะพาเด็กๆไปจองตั๋วที่ ตัวเมืองนะครับผม เพราะว่าจะเดินทางไปเชียงรายก็ต้องไปจองตั๋วล่วงหน้าไว้ก่อน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมนะครับรถก็จะคนเยอะหน่อยก็ต้องจองตั๋วล่วงหน้าไว้ นานแล้วนะครับผมที่ไม่ได้ไปเยี่ยมยายที่เชียงรายจำได้ว่าตั้งแต่แม่เนเกฟนะครับ มาอยู่ที่สุรินทร์15 ปีกว่าๆแล้วนะครับที่แม่เนเกฟมาอยู่ที่นี่ เพิ่งไปเยี่ยมยายที่เชียงรายแค่ครั้งเดียวเองนะครับตั้งแต่น้องโอ๊ตตัวเท่าเนเกฟนะครับผมตอนนั้นจำได้ น้องโอ๊ตก็ตัวขนาดเนเกฟนี่แหละ พาไปเยี่ยมยายที่เชียงราย แล้วก็ไม่ได้ไปอีกเลย นี่ก็เกือบ10 ปีแล้วนะครับที่ไม่ได้ไป วันนี้ก็จะพา เนเกฟกับแม่เนเกฟนะครับเข้าไปจองตั๋วในเมืองนะครับผมเพื่อที่จะ เดินทางไปเชียงรายนะครับผม
แล้วทำไมพี่โอ๊ตไม่พาไปด้วย
พี่โอ๊ตไปโรงเรียน พี่โอ๊ตนี่ยังไปโรงเรียนอยู่นะครับโรงเรียนยังไม่ได้ปิด ก็รอให้โรงเรียนปิดก่อนนะครับค่อย พาน้องโอ๊ตแล้วก็เนเกฟนะครับผมไปเยี่ยมยาย เดินทางไปซื้อตั๋วในเมืองครับผม ผ่านแล้วผ่านโรงเรียนแล้ว ก็ไปทางใหญ่ วันนี้ก็มาจองตั๋วที่นครชัยแอร์นะครับผมมาถึงแล้ว นู่น เมในเกฟก็กำลังจองตั๋วนะครับ สี่ที่นั่งวันนี้ นั่งรถล้าเลย เหนื่อยไหมนั่งรถมา
ไม่
ไม่เหนื่อยทำไมดูซีดจังเลย
ไม่ปวดหัวด้วย
โอ้ครับผมเมในเกฟกำลังจองตั๋วนะครับไปดูกัน
อันนี้ไม่ปวดหัว
ไม่ปวดหัว
ไม่ปวดหัวตอนนั่งรถมายังคือ
อ๋อ ไม่สบายหลายวันแล้วนะครับเพิ่งฟื้นไข้
กินไข้แต่
ก็น่าซีดๆหน่อย ไปดู
วันนี้มานั่งรถอะไร
รถนครชัยแอร์ไง รถทัวร์ จะกลับวันที่27นะครับผมแต่ว่า27เต็ม เดือนที่28ก็ เปลี่ยนเป็นวันที่28นะครับ เลื่อนการเดินทางไปอีก1วัน ระหว่างที่รอแม่ไปจ่ายค่าตั๋วนะครับนั่งรอไปก่อน
วัดสูงสูงมา
วัดสูงๆกันไป ในเกตได้ส่วนลดนะครับผม ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับ4ที่เลย จองวันที่27นะครับผมแต่ว่าวันที่27เต็มก็เลย เลื่อนไปเป็นวันที่28นะครับวันที่28เดินทางนะครับผม 5 โมงเย็นไปขึ้นรถที่ ขนส่งจังหวัดสุรินทร์นะครับ ไปเราได้ตั๋วแล้วดีใจไหม เดี๋ยวเข้าไปซื้อของให้ น้องหมาก่อนนะครับผม ไปซื้อ
ลูกโป่งด้วย
ไก่ให้เด็กๆก่อน เนาะ
คือลูกโป่งว่าจะเอาไปเล่นกับ มิเชนมิชิแล้วก็น้องหยาด้วย
อ๋อน้องในเกมบอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปซื้อลูกโป่งด้วยจะไปฝาก หลานๆนะครับเด็กๆที่นู่น ขอรอต้อนรับในเกมนะครับผมซื้อของเล่นไปฝากด้วยไปแล้วเดี๋ยวไปซื้อลูกโป่งซื้อแล้วไปฝาก น้องหงาฝากดูเชงใช่ไหม ฝากพี่ตู้ด้วย
เออ
ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ ใช่
โอเคไป ได้ตั๋วแล้วไปถึงตลาดแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปซื้อลูกชิ้นซื้อ
ลูกโป่ง
ลูกโป่ง เดี๋ยวไปหาซื้อ เนื้อไก่ไปให้เด็กๆดูเนาะให้น้องๆน้องหมา ไป รถมา
ตามหาร้านขนม
ฮะ
ที่ ตาม ร้านขนมที่มีลูกชิ้นกัน
ซื้อของที่ตลาดเสร็จแล้วนะครับผมนี่ก็ได้ของเยอะเลย นี่ก็เป็นลูกชิ้นนะครับ เด็กๆอยากกินลูกชิ้นก็เลยซื้อลูกชิ้นไปทอดให้กินก็มีลูกชิ้นไม้ด้วยนี่ อันนี้ก็ซื้อไป แบ่งน้องหมากินด้วยนะครับ
หล่นพื้น
โดนบ่ นี่เดี๋ยว มีของเยอะเลยนะครับผมนี่ เต็มเลย มีลูกโป่งของเนเกฟนะครับซื้อเอาไว้ไปเล่นที่บ้านยาย จะไปฝากเด็กๆที่นู่นด้วย แล้วก็มี อันนี้ก็เป็นโครงไก่นะครับผม โครงไก่ว่าจะซื้อไปต้มให้น้องหมาที่บ้านนะครับอันนี้
เมื่อกี้ตอนไปจองตั๋วแล้วก็เห็นรถทัวร์ด้วยครับ
เราก็ไปต้มแล้วก็ไปสับให้นะครับ ฮะ
ตอนเมื่อกี้ไปจองตั๋วแล้วเห็นรถทัวร์ผ่านไปด้วยบนถนนด้วยครับ
อ๋อ เมื่อกี้น้องในเกฟบอกว่าไปจองตั๋วรถทัวร์เห็นรถทัวร์วิ่งบนถนนใหญ่นะครับผม ดีใจได้ไปบ้านยาย <laughs> ได้เห็นรถทัวร์นะครับ นี่ของเยอะเลยไปขึ้นรถกัน นี่ก็มีลูกชิ้นไปฝากน้องหมาด้วย นี่ครับผม ลูกชิ้น ไปฝากเด็กๆฝากน้องหมาด้วยรวมกันเลย ไป ใส่รถเลยเดี๋ยวเก็บของก่อน
เห็นอะไรแบบๆนะ
ไหน ซื้อน้ำแตงโมปั่นกินด้วยครับร้อนๆต้องกินน้ำแตงโมปั่นลูก ไป เพิ่งมาจากตลาดนะครับผมกลับมาเพิ่งถึงบ้าน ในเกมก็ไม่ค่อยสบายนะครับผม เพิ่งฟื้นไข้ครับ วันนี้ไปซื้อตั๋วที่ในเมืองนะครับก็เลยต้องพาไปด้วยตากแดดมาหน้าซีดเลยร้อนไหมลูก เพิ่งฟื้นไข้นะครับนี่ หน้าตาก็จะโทรมๆหน่อย เดี๋ยวก็ซื้อของมาแล้วครับผมจากตลาดก็มีเนี่ย
ดอก
แตงโมซื้อมา2 ลูกมาฝากย่าด้วย ให้เด็กๆกินด้วย นี่ครับผม ลูกชิ้นซื้อมาฝากน้องๆรออยู่นะครับนี่ ผลไม้เวลาเข้าเมืองก็เวลาไปตลาดมานะครับผมก็ซื้อมาฝากเขาประจำ เด็กๆได้กินนะครับผมลูกๆได้กินเขาก็ได้กินเหมือนกันผลไม้ วันนี้ก็มีโครงไก่มาให้เด็กๆด้วยนะครับผมเนี่ยรออยู่ ซื้อมาแล้วก็มาต้มน้ำนะครับสับคลุกใส่ข้าวให้กิน เวลากลับมาบ้านทุกครั้งก็นี่นะครับผม มา อ๋อผลไม้นั่งลง
น้องเกี้ป้อน
อ๋อผลไม้
น้องเกี้
ค่อยๆให้นะลูก เอาไม้ออกด้วยให้น้องกินทั้งไม้เดี๋ยวไม้แทงปากน้องนะ นี่ อันนี้เจ้าใหม่ปะนี่
อันนี้ก็ให้บอดนะเพราะ
อันนี้เจ้าพลอย เจ้าบอดกิน แล้วก็ อันนี้ไม้เอา ผลไม้ เอา ไหม เอา ถือไว้ลูก นี่ก็ให้ตัวเล็ก ผลไม้นะ นี่ก็
อันนี้มันใหญ่จังมั้งเดี๋ยวมันติดคอ
พลอย อ้าว ได้ผลไม้แล้ว แม่ดอลลี่ล่ะ
ดุนใต้นั้น
ดอลลี่ใต้นี้เหรอ เก็บไว้กินไม้หนึ่งดอลลี่มา เอาดอลลี่หน่อย นี่ดอลลี่นี่ ดอลลี่หน่อยดอลลี่นี่ก็นอนอยู่ใต้เตียงเองเอาลูกชิ้น อ้าวผลไม้เดี๋ยวค่อยกินโครงไก่ต้ม
ฮะ
ครับ
เอาลูกชิ้นมาได้
อ้าวอิ่มแล้ว อิ่มแล้วโอเค ไหนขนมมีขนมไหมเดี๋ยวขนมให้น้องหน่อย
ก็นี่ไงลูกชิ้น
ไหน
ลูกชิ้นก็มีอยู่
ลูกชิ้น ได้กินคนละไม้แล้ว อันนี้ก็เหลือ2ไม้ ไว้ให้โนรากับไวกิ้งเนาะว่าโนรากับไวกิ้งอ่ะ ไปนากับปู่ครับผม
เอาเพราะเหลือให้บอดดีไหมอ่ะ
บอกกินแล้วนี่น้องบอกกินคนละไม้แล้วแล้วก็แบ่งเท่าๆกันคนละไม้ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยต้มนี่เห็นไหม
เพราะให้บอดจะลองให้บอดกินดูก่อน
นี่เดี๋ยวตอนเย็นค่อยต้มโครงไก่ให้กินซื้อมาแล้ว
เพราะ
อร่อยเลยครับ
อยากจะให้บอด
เดี๋ยวรอเย็นๆเดี๋ยวต้มโครงไก่ อร่อยๆให้กินเนาะ นี่นะครับผม แดดร้อนหน่อยนะครับผมนี่ไปนอนไปเล่นโคลนมาหรือเปล่าเนี่ยมันเปื้อนหมดเลย ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนหน่อยนะครับผมนี่ไปวิ่งเล่นมาหอบเลย อากาศร้อน นี่มาเฝ้าอย่างนี้แหละ ครับผมวันนี้ก็ กลับมาจากตลาดนะครับผม กลับมาจากในเมือง ไปซื้อตั๋วรถทัวร์นะครับผมเพื่อที่จะไปบ้านยายก็ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จองวันที่27แต่ว่ารถเต็มนะครับผม เหลือวันที่28ตั้งใจว่าจะไปบ้านยายวันที่27นะครับผมแต่ว่า รถเต็มนะครับก็เลยวันที่27จองไม่ได้เลื่อนไปเป็นวันที่28ก็จะกลับบ้านยายวันที่28นะครับผมนี่ก็ ก่อนจะกลับบ้านก็ซื้อโครงไก่มาเลี้ยงน้องๆก่อน เขาจะได้คิดถึงเรานานๆนะครับผมนี่ ซื้อโครงไก่มาต้มให้กินก่อนจะได้คิดถึงกันนานๆนะ ไปบ้านยาย เดือนกว่าเลยเดี๋ยวให้กลับมานี่ก็อยู่กับปู่กับย่าก่อน เดี๋ยวสักหน่อยก็จะไปนานะครับผม ไปไล่วัวให้กินน้ำที่นาไปช่วยปู่กับย่าด้วย วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย